นี่เนาะอ้าย
น้องเพ่นมาเบิ่งหยังแน่นี่ น้องเพ่น
อุ้ยเนาะอ้าย สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่ามื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าจ้า ในวันที่สิบแปดมกราคมหกหกจ้า
ครับผมบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้า
ก็มามื้อนี้ก็ มาสายผู้เอือดคือเก่าครับแต่ว่าสิลงมาต่ำกว่าเก่าเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้ะพิกัดเก่าเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม ฝากในเด้อแม่ใหญ่ให้เป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนแหน่ครับผม พายกระตาลัดธงลัดป่าลัดดอนอายะอายะมาอีกแล้วครับผมมื้อนี้ความป่าความดงมาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขูสุคนครับผม ทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมไปไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
ไปครับ
ขอนแหลกแหกมันเนาะจ้ะ
ครับผม
ขออนุญาตด้วยจ้า ดอกก็ยังงามอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ดอกเพิ่นก็อยากแห้งๆแล้วเด้อะ
แต่ อากาศมันก็เริ่มอันนี้แล้วนี่
งามๆ ออกอยู่ตัวละอ้าย
อืม
อุ้ยดอกงามๆจ้าเมื่อวานบ่ได้แวะเขาหน่อยเนาะ
บ่ได้มาเบิ่งเนาะ เก็บเลยน้องเพ่น โอ้แดดแห้งครับผม
อุ้ยดอกงามแฮะ
เก็บออกดีๆเด้อ ก็ออก ออกบ่บ่หลายเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า ทำนี่ล่ะเฮ็ดงานเนาะ
ครับผม
ดอกแห้งๆนี่นี่อ้าย เอาเลยเนาะ
เอาหลุดครับ
มามาทั้งที่
แดดแห้งเนาะ
แดดส่องเนาะ อยากแต่แห้งเลยเฮ็ด
ตุ่มเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ
นี่อยู่จ้ะ เอาเลยบาด
เอาหลุดครับ
อืมออกในงาฮักเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมงาเท่าแขนเนาะ
แม่นจ้ะ
หักเนาะ
อยากออกขนาดเนาะ
ครับ
อุ้ยดอกนี่จะมันงามเนาะจ้ะ
ครับผม จักดอกล่ะ
อุ้ยดอกนี่มันงามเนาะ
น้องเพ่นมาเอาเห็ดดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะไปแต่แกงแสบเนาะ
ครับ
แกงสูตรหอนๆมึงเด้ ย่างเมื่อยๆเนี่ยนี่เนาะ
ครับใส่ผักอีตูเนาะ
จ้ะ โอ้ดอกขาวงามแฮงเนาะ ตัวนี้บ่แม่นสิพอสุกแล้วบ่
ผู้มักซุปก็คือสิซุปได้อยู่เนาะ
จ้ะทางผุนก็มีเด้อจ้ะ
ครับ เดี๋ยวเก็บในนี้ก่อน
หลายดอกอยู่เด้ทางนั้น
บ่
ตัวนี้บ่แม่นพอสุกแล้วบ่
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังแหน่นี่
เห็ดอ่อนอยู่เด้
อ่อนอยู่ไหนน้องเพ็ญ โอ้ย มือน้ำปักบ่หันคมถึงน้ำ
โอ้ย คือดึงยากแท้
เพิ่นก็เริ่ม
เกิดติดค้อนเนาะ
มืออื่นย่านปลายขาวอยู่เนาะ
จ้ะ ขาเป็นสันบ่ ดึงยาก ค้อนตัวนี้เนาะจ้ะเฮาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเมื่อวานนี้เนาะ
ครับผมแผงไหวเนาะ
จ้ะ ก็ใหญ่ไว้อยู่เนาะ
ครับผม
ดอกน้อยเพิ่นก็ยังหลายอยู่
จงไว้ก่อนเนาะ
จ้ะ เอาส่ำนี้ละ
พี่น้องเพ่นดอกงามๆเพิ่น
อู้น่าจ้ะ ไปแกงแซ่บเด้
ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
พูนสองดอกไกลๆ
ดอกนาดีเด้นี่
อย่างนี้เนาะ
จ้ะจงไว้เมื่อวานนี้เนาะจ้ะเนาะ
ว่าแต่เพิ่นสิแห้งเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้แห้งงามเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เพิ่นก็ยังหน่อยแน่อยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับผม ก็เอาโลดน้องเพ่นญาติเพิ่นแห้งก่อน
เพิ่นก็ออกอาการแห้งแล้วเด้นี่
พออยู่ในแดดแห้งเนาะ
จ้ะ
โอ้ได้เกือบกว่ามือเนาะ นี่นะขึ้นเนาะสองดอกเด้อใส่ใบตองอันหนึง
เลย มันไหนปลูกไว้เนาะจ้ะ
ครับ
โอ้ย ดึงหยาเด้ เรือเพิ่นบ่จ้ะ
คืออยู่ เล่มไปเนี่ยนี่แล้วเนาะ
จ้ะ หน่อย
ดอกงามเนาะ
จ้ะ หักออกหน่อยพุ่นเนาะ ออกไก่คอนเนาะจ้ะพายสิแนมเห็นแนวนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวลายดอกอยู่เนาะ
ครับ ดอกงามเนาะ
จ้ะ ดอกขาวเนาะ
พุ่นได้ดอกหนึ่ง เออน้ำมือนะ โอ้ หาหลายคำแล้วเนาะ
ออกอยู่ข้างทางเนาะจ้ะนี่เนาะ
ครับผม อู้แดดส่อง
จังได้จังบ่มีผู้เห็นเนาะ
เพิ่นบ่มาบ่มื้อนี้ เขาของน้ำนี่
อุ้ยดอกนาขนาด อันนี้
ตัวนี้ให้งามนี่
ตัวนี้ เกือบพอสูบเนาะจ้ะเนาะ
แกงไหนครับ ทุบกระไดเนาะ
จ้ะสูบแล้วพอดีแซ่บ
หลายดอกอยู่เนาะ
จ้ะออกในงานเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
งาหน่อยตัวนี้ก็ งามอยู่เนาะ
ครับผม
อุ้ยเนาะอะ ดอกงามแฮงเนาะ
ขาวงามครับผม
จ้ะ โอ้
มันอันนี้เนาะ ตีนเป็นอย่างเหนียวแน่เนาะ
จ้ะ
โอ้
ดอกพอดีแกงแสบเนาะจ้ะเนาะ
นี่ข้างๆกระตานี่น้องเพชร เบิกละกระตานะ
จ้ะ
โอ้ได้หลายเลยตัวนี้
จ้าเดี๋ยวละ ออกน้ำงานเนาะจ้ะ
งาล้น
งานน้อยๆก็ออก อยากออกแห้งเนาะ
ข้างใต้น้องเพชร
ใจ
มามาเก็บมันก็หัน
โอ้มันออกหกเนาะ
อืม จ้ะ
อุ้ยแต่ว่าดอกนาได้อาจ
งามเนาะ
จ้ะ
ขาใหญ่ๆงามๆครับผม
เนี่ยมันจะ ปีนมาได้เนาะ กำลังออก
ออกดอกนั้นนั่นน้องเพิ่น
ไม่น่าเก็บก่อน
บ่ นั่นน่ะ อย่าหาอะไรเมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
จ้ะ
ทำ
สุดท้ายแล้วเนาะ
ครับผม
อืมเอาแม่บาดนี้
ก็สิหาลายลงเมื่อแล้วเนาะ
จ้า ก็มานอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
จ้าสรุปยอดเฮ็ดมื้อนี้จ้า ก็เต็มตาเลยเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
ดอกน้อยดอกใหญ่จ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่เด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาเอื้อยอายเบิดสุผู้สุคนครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมคลิปมนต์เสน่ห์ ทุกการติดตามมีความหมายครับผมที่ซอยเป็นกำลังใจให้มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเฮ็ดคลิปต่อไปครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกะขออำนวยไว้ชัยให้ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าเบิดสุผู้สุคนน้อให้อยู่หมั่นขวัญยืนครับผมคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ให้ร่ำให้รวยเด้อครับเบิดสุผู้สุคนครับผม ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับขอบคุณหลายๆครับอำลาพาจากแล้วครับสวัสดีครับผม